คุณผู้ชมคะในเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะเกิดเหตุเสียหายความสูญเสียจากความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซ้อนกันถึงสองเหตุการณ์ด้วยกันมีทั้งเด็กและผู้สูงอายุเสียชีวิตนะคะจุดแรกเป็นเหตุกราดยิงชาวบ้านในพื้นที่รอยต่อหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอตากใบส่วนอีกจุดหนึ่งผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงแม่ลูกขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงพยาบาลในอำเภอจะแนะค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุยิงคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสบริเวณถนนในหมู่บ้านไอบือแตหมู่สี่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มตะแคงอยู่กลางถนนโดยมีร่างของนางสง่าแสงย้อยอายุ เจ็ดสิบหก ปีชาวตำบลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้ามิลลิเมตร สองนัดเสียชีวิต ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนทราบชื่อก็คือนายทัศนัยตั้งคงอายุ ห้าสิบ ปีเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตถูกยิงด้วยปืนชนิดและขนาดเดียวกันหนึ่งนัดอาการสาหัสและถูกส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลจะแนะ ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยังพบปลอกกระสุนปืนพกขนาด เก้า มอมอตกอยู่บนถนนสองปลอกจึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนตำรวจภูธรจะแนะทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายทัศนัยขี่รถจักรยานยนต์โดยมีนางสง่าซึ่งเป็นแม่นั่งซ้อนท้ายเพื่อออกจากบ้านเดินทางไปหาหมอตามนัดที่โรงพยาบาลจะแนะ แต่ว่าขณะที่ทั้งคู่ขี่และซ้อนรถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้านพักมีผู้ก่อเหตุสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบไล่หลังเมื่อสบโอกาสผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าประชิด คนที่นั่งซ้อนท้ายชักปืนขนาด เก้า มอมอยิงใส่นางสง่าและนายทัศนัยสามนัดซ้อนทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มกลางถนน นางสง่าเสียชีวิตส่วนนายทัศนัยได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ผู้ก่อเหตุขี่รถหลบหนีไป เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นการกระทำของสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงและได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์กราดยิงชาวบ้านพื้นที่บริเวณรอยต่อบ้านโคกกูแวตำบลพร่อนและบ้านปลักปาตำบลโคสิตอำเภอตากใบ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เอง จากการตรวจสอบเบื้องต้นกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนใช้รถจักรยานยนต์สามคันเป็นพาหนะใช้ปืนไม่ทราบชนิดและขนาดกราดยิงเข้าไปที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลโคสิตอำเภอตากใบ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามคนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงวัยเก้าขวบและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน